ข่าวดีที่วันนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติเป็นเอกฉันท์นั่นก็คือทุกเสียงเห็นพ้องต้องกันครับว่าเศรษฐกิจไทยเจอความท้าทายเยอะเหลือเกินความเสี่ยงเพียบดังนั้นเห็นควรให้ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลงมาเหลืออยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งวันนี้คุณศักภพพัญญานุกูลเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินแถลงผลการประชุมนะครับว่ากนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็จะลงมาเหลืออยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลทันทีเศรษฐกิจไทยปี หกแปด และ หกเก้า ขยายตัวใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้แต่มาตรการภาษีของสหรัฐจะซ้ำเติมเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างและขีดความสามารถในการแข่งขันรวมถึงเศรษฐกิจบางภาคส่วนก็มีความเปราะบางมากขึ้นโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ด้านอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำจากปัจจัยด้านอุปทานคณะกรรมการเห็นว่านโยบายการเงินสามารถผ่อนคลายเพิ่มเติมได้อีกเพื่อให้ภาวะการเงินเอื้อต่อการปรับตัวของภาคธุรกิจและช่วยบรรเทาภาระของกลุ่มเปราะบางจึงมีมติให้ลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งนี้ แล้วมองไปข้างหน้าเศรษฐกิจไทยตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี หกแปด มีแนวโน้มชะลอลงจากช่วงครึ่งแรกของปีจากผลกระทบทั้งทางตรงทางอ้อมของภาษีสหรัฐและจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มระยะใกล้ที่ลดลงตามการแข่งขันในภูมิภาคที่รุนแรงขึ้น มีผลกระทบต่อรายได้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ลูกจ้างผู้ประกอบอาชีพอิสระด้านการบริโภคภาคเอกชนก็มีแนวโน้มขยายตัวระดับต่ำจากความเชื่อมั่นและแนวโน้มรายได้ที่ชะลอลงโดยต้องติดตามผลกระทบการจัดเก็บภาษี transshipment หรือภาษีสวมสิทธิ์และการแข่งขันกับสินค้านำเข้าด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแต่ละธนาคารตอนนี้จะของรัฐจะเป็นของเอกชนก็ดีเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการทยอยประกาศปรับลดดอกเบี้ยแต่คนที่ได้อานิสงส์เต็มๆเลยเนี่ยจะเป็นคนที่โดนดอกเบี้ยลอยตัวอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นดอกเบี้ย fixed rate เนี่ยหรือว่าดอกเบี้ยคงที่อาจจะไม่เห็นผลมากนักแต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยลอยตัวเลยเนี่ย เงินค่างวดที่คุณจ่ายไปในแต่ละเดือนถ้าสมมุติจ่ายเท่าเดิมอยู่เนี่ยมันก็จะไปตัดเงินต้นมากขึ้นเพราะว่าโดนคิดดอกเบี้ยน้อยลงจากมติของกนง.ในวันนี้ที่จะมีการส่งผ่านไปยังบรรดาธนาคารต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยก็จะลงทั้งดอกเบี้ยเงินฝากด้วยลงทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยนะครับรอดูซิว่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหน